ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดในราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ราศีเมษดวงเรื่องการงานในเดือนนี้เริ่มมีข่าวดีและความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้ว จังหวะดวงดาวจะส่งผลให้เกิดการร่วมหุ้นเซ็นสัญญา เจรจาตกลงเรื่องธุรกิจการงาน ลักษณะงานทางด้านการตลาด งานขาย รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์และต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นอย่างมาก มีความก้าวหน้าเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่การทำงานมีความคึกคักเลยทีเดียว แต่เรื่องที่ต้องฝากเตือนในเดือนนี้คือเป็นเดือนที่มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ นั่นคือ สุริยุปราคาหรือราหูอมอาทิตย์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา แม้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงของคุณอย่างรุนแรงมากนัก แต่ก็อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือความไม่แน่นอนกับเรื่องงานได้ โดยเฉพาะการเซ็นสัญญาหรือทำข้อตกลง เรื่องงานในช่วงปรากฏการณ์ดังกล่าว ก็ขอให้ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้รอบคอบสักหน่อย สำหรับดวงดาวการเงินนั้นจะดียิ่งขึ้นในช่วงกลางเดือนตุลาไปแล้ว มีทั้งข่าวดีในเรื่องโชคลาภและรายได้ที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการลงทุน หรือการค้าขายที่ส่งผลดีในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามคุณต้องวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีด้วย เพราะเดือนนี้มีเรื่องต้องเสียเงินไปกับภาษีสังคม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ซองหรือการช้อปปิ้งเสื้อผ้าเครื่องประดับ ส่วนเรื่องความรักเรียกว่าปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเป็นราศีที่พร้อมสำหรับการพบเจอหรือเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่เดือนนี้จะมีตัวเลือกเข้ามาหลายทาง จนบางครั้งคุณอาจจะเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว แต่ต้องเน้นย้ำว่าพระราหูยังอยู่ในดวงของคุณ ดังนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากคุณเช่น ผู้หญิงอาจเจอผู้ชายที่อายุน้อยกว่า หรือเจอคนที่แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนา เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันสักนิดนึง ส่วนเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนั้นก็ต้องขอฝากเตือนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ซึ่งตรงกับช่วงปรากฏการณ์ราหูอมพระอาทิตย์ ดวงมีเรื่องทำให้ต้องเจ็บตัว หรืออาจมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ดังนั้นหากจะเดินทางไปไหนมาไหน โดยเฉพาะสถานที่แปลกๆ ก็ขอให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทและมีสติอยู่เสมอ